จัดแล้วครับนะจัดอีกแล้วครับ จัดอีกแล้ว จัดอีกแล้วครับเอ้ย งัดครับ งัด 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 งัดครับนะ งัดอีกแล้วครับ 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 เอ้ย มุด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  เอ้ย ว้าเฮ้ยใสสวยครับใสสวย <coughs> เอ้ยดูครับนะ ให้ดูดีๆครับ เอ้ย เป็นไงครับกบจุกครับกบจุก กบจุกครับ กบ ทีมงานแม่โขงสตาร์นะครับ นี่ครับ ดูครับ ไงครับลายสวยๆครับ ดูครับ สวย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแล้วครับนะ แล้วครับนะ แล้วครับนะ มาแล้วครับหนึ่งแต้ม เอ้ย เก็บยาครับ นี่ครับ <coughs> ว้าว จัดอีกเลยครับ กบจุกครับกบจุกครับ <coughs> ใสสวยครับ สุดยอดครับจัดแล้วครับนะ ตามผลงานด้วยนะครับ